ทุกคนทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วนวลนวลไหม แม่นไหม วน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  ม่วนคักม่วนคัก วนวนกินไรท้องสิแตกอะไรไหม เอาเอาเอา เอา เออม่วนคัก หืม มานี่หัวตะออกคอได้ทุกคนออกคอได้ สองอาทิตย์บ่ เห็นไหม บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าอัน คุ้มเพิ่นกินข้าวเดียกินบ่เซา แซ่บหลาย นั่นนั่น หมาดำนี่เริ่มใหญ่แล้วอันนี้สาย สายกินงู นี่ เรื่องเรื่องมึนนี่สุดยอด นั่นนั่นนั่นม่วน เนี่ย นะม่วนม่วนม่วน ม่วนหลายเออ เออถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเลยให้พ่อตีหนูนั่น วันเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สินอนตัวนี้ อีดื้อ เด็กดื้อ หาตัวเด้ทุกคน นี่นี่พวกพวกนี้หาตัว ไอ้ดำนี่สองตัว ไอ้พวก พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สองตัวเป็นเก้าตัว กล้องวงจรปิดชนิดมีขน เห็นปะ ใครสวยยกมือขึ้น <laughs> เอา เอาเอา เอา ยามมื้อคืนนั่นนอนนาเนาะยามมื้อคืนย่างออกมาห้องน้ำนี่เว้ย จำกันบ่ได้ละมืดๆเฮาใส่อย่างเดียว อันนี้ผู้ใดมานี่เอาเด็กนอนแล้วติ เด็กหน่อยงอแง ยามมื้อคืนดึกๆนี่เฮาแบบว่าสนั่นหวั่นไหวเลย หมาเก้าตัวไหม เอาไปหากัดขังเขาเอาเอาเอา นั่นนั่นนั่นกัดน้องเจ็บเจ็บหยวกกระหยวก เออเอาไปกัดดังมันดังมันยังแมบ อืม วันวัน
สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ